สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SO SCIENCE มันโคตรจะวิทย์ครับ ผมวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวสุดๆเลย ก็คือโลกของเรานี่เองครับ มีเรื่องสนุกๆ แล้วก็น่าทึ่งเกี่ยวกับดาวเคราะห์บ้านเรานี่ เอ่อ เพียบเลย
ค่ะ วันนี้เราจะมากลั่นเอาเกล็ดความรู้เด็ด ๆ เกี่ยวกับโลก มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ กันนะคะ
ใช่ครับ ให้เห็นภาพรวมเลยว่า โลกเรามันเจ๋งแล้วก็ซับซ้อนแค่ไหน เปิดเรื่องแรกอาจจะทำให้ร้องว้าวกันเลยนะครับ รู้หรือเปล่าครับว่าโลกเราเนี่ยไม่ได้กลมเป๊ะ
อืม แล้วก็แก่มากๆด้วยนะคะ อายุตั้ง สี่พันห้าร้อย ล้านปี
โหนานมาก เอาล่ะ มาเริ่มสำรวจโลกกันเลยดีกว่า เริ่มที่รูปร่างก่อนเลย อย่างที่บอก โลกเราไม่ใช่ทรงกลมสมบูรณ์แบบเป๊ะ
ค่ะ มันจะแบนนิด ๆ ตรงขั้วโลก
ๆ แล้วก็ป่องออกตรงแถวๆเส้นศูนย์สูตรหน่อยๆ
สาเหตุก็เพราะโลกหมุนรอบตัวเองนี่แหละค่ะ
อ๋อ การหมุนนี่เอง ทำให้เส้นผ่านศูนย์กลางตรงเส้นศูนย์สูตรยาวกว่าแนวผ่านขั้วโลกตั้ง สี่สิบสาม กิโลเมตรน่ะ
ใช่ค่ะ แล้วจุดที่ไกลจากใจกลางโลกที่สุด ก็เลยไม่ใช่ยอดเอเวอเรสต์
อ้าวไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นยอดภูเขาไฟชิมโบราโซที่เอกวาดอร์นู่นน่ะค่ะ
โห ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย
ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ คือถึงแม้เราจะชินกับภาพโลกกลมๆอ่ะเนอะ แต่จริงๆ มันก็มีความแป้นความป่องอยู่
ครับ แต่ก็คงนิดเดียวมากๆ เมื่อเทียบกับขนาดโลกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าเล็กน้อยมาก อย่างยอดเอเวอเรสต์ที่สูงมากๆ เนี่ย ก็เบี่ยงเบนจากทรงกลมสมมุติแค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์เอง
โอ้โห น้อยจริง
แต่ว่าความป่องตรงเส้นศูนย์สูตรนี่แหละค่ะ ก็มีผลต่อค่าแรงโน้มถ่วง แล้วก็เอ่อการโคจรของดาวเทียมรอบโลกเหมือนกันนะคะ
ๆ อ๋อ มีผลแบบนั้นเอง ไปต่อกันที่ฉายา ดาวเคราะห์สีน้ำเงินบ้างดีกว่า อันนี้คือจริงแท้แน่นอนเลย
แน่นอนค่ะ เพราะพื้นผิวโลกกว่า เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี้ปกคลุมด้วยน้ำหมดเลย
ส่วนใหญ่ก็คือมหาสมุทร มีแค่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองที่เป็นแผ่นดิน ทวีป เกาะ อะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ และที่น่าสนใจกว่านั้นคือน้ำบนโลกเกือบทั้งหมดเลยนะคะ หรือ เก้าสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นน้ำเค็ม
หา จริงเหรอครับ
จริงค่ะ มีน้ำจืดแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์เอง แล้วน้ำจืดส่วนใหญ่ก็ดันอยู่ในรูปน้ำแข็งที่ขั้วโลกกับธารน้ำแข็งอีก
โอ้งั้นน้ำจืดที่เราใช้ใช้กันนี่มันน้อยมากๆเลยสิครับ
น้อยมากค่ะ ไม่ได้หาใช้ง่าย ๆเลย แล้วมหาสมุทรพวกนี้นะคะ ก็สำคัญมากๆ ต่อภูมิอากาศโลกด้วย
ยังไงล่ะครับ
ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นแหล่งเก็บความร้อนขนาดใหญ่เลยค่ะ พออุณหภูมิผิวน้ำทะเลเปลี่ยนไป ก็ส่งผลต่อลมฟ้าอากาศทั่วโลกเลย อย่างปรากฏการณ์เอลนิโยที่เรารู้จักกัน
อ๋อ ที่น้ำทะเลอุ่นขึ้นผิดปกติ
ใช่ค่ะ ในแปซิฟิกตะวันออก ก็กระทบอากาศบ้านเราแล้วก็ที่อื่น ๆ ด้วยเหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ น้ำจืดมีน้อยกว่าที่คิดเยอะเลยนะเนี่ย มาถึงเรื่องที่ผมว่าตื่นเต้นมาก คือเรื่องเปลือกโลก
อืม เรื่องการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เปลือกโลกที่เรายืนยืนกันอยู่เนี่ย มันไม่ได้เป็นแผ่นเดียวทั้งผืนนะ แต่มันแตกเป็นแผ่นแข็งๆหลายแผ่นเลย เรียกว่าแผ่นธรณีภาค
ค่ะ แล้วมันก็ลอยอยู่บนหินหนืดร้อนๆข้างใต้
แล้วก็เคลื่อนที่ตลอดเวลาเลย ช้าบ้างเร็วบ้าง เหมือนแพลอยน้ำเลยครับ พอแผ่นมันชนกันแยกกัน หรือว่าถลายผ่านกัน ก็เลย
ก็เลยเกิดแผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หรือการเกิดภูเขาสูงๆขึ้นมาค่ะ อย่างแผ่นโคคอสแถวๆอเมริกากลางนี่เคลื่อนที่เร็วเหมือนกันนะคะ ปีละ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร
โหเร็วเหมือนกันนะเนี่ย แล้วอะไรมันดันให้แผ่นพวกนี้เคลื่อนที่ได้ครับ
กลไกหลักเลยก็คือความร้อนมหาศาลจากใจกลางโลกค่ะ ส่วนใหญ่มาจากเอ่อการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี
อ๋อธาตุกัมมันตรังสี
ใช่ค่ะ อีกส่วนก็เป็นความร้อนที่เหลือตั้งแต่ตอนโลกเพิ่งเกิดใหม่ๆ ความร้อนนี้มันทำให้หินหนืดชั้นในไหลวนๆ แล้วก็ดันให้แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ไปเรื่อย
ก็เลยเปลี่ยนแปลงหน้าตาพื้นผิวโลกมาตลอดหลายร้อยล้านปีเลยสินะครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ สร้างทวีปแยกทวีปอย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้แหละค่ะ
สุดยอดเลยครับ อ่ะ เรื่องสุดท้าย แต่ก็สำคัญมากๆไม่แพ้กันเลย คือบรรยากาศครับที่ห่อหุ้มโลกเราไว้
สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เพราะทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้เลย
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นก๊าซไนโตรเจนตั้ง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์รองลงมาก็ออกซิเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่เราใช้หายใจนี่แหละ ที่เหลือก็เป็นก๊าซอื่น ๆ อีกนิดหน่อย
ค่ะ แล้วบรรยากาศนี่ประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ
อย่างชั้นโอโซนที่ช่วยกรองรังสี ยู วี อันตรายจากดวงอาทิตย์
ใช่ค่ะ แล้วก็ช่วยเผาไหม้พวกสะเก็ดดาวเล็ก ๆ ไม่ให้ตกมาถึงพื้นด้วย
แล้วที่สำคัญสุด ๆ เลยคือช่วยให้โลกเราอุ่นพอดีพอดี ผ่านสิ่งที่เรียกว่า ปรากฏการณ์เรือนกระจก
อืม ถ้าไม่มีปรากฏการณ์นี้นะคะ โลกเราอาจจะหนาวเย็นมากๆ แบบติดลบถึงลบ สิบแปด องศาเซลเซียสเลยก็ได้
โห อยู่ไม่ได้แน่ ๆ ครับ
แล้วที่น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ คือบรรยากาศที่เราหายใจอยู่ทุกวันนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งมันเกิดจากสิ่งมีชีวิตในอดีตสร้างขึ้นมาเอง
เอ๊ะ ยังไงนะครับ
ก็พวกจุลินทรีย์ยุคแรกๆอะค่ะ ที่มันสังเคราะห์แสงแล้วก็ค่อยๆ ปล่อยก๊าซออกซิเจนสะสมขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นล้านๆปีเลย
อ๋อ คือสิ่งมีชีวิตเปลี่ยนบรรยากาศโลกเองเลย
ประมาณนั้นเลยค่ะ จนมีออกซิเจนมากพอให้สิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้นอย่างพวกเราเนี่ยวิวัฒนาการขึ้นมาได้ แล้วก็การที่ก๊าซไฮโดรเจน ซึ่งมันเบาๆ สามารถหลุดออกไปนอกโลกได้ ก็มีส่วนทำให้สัดส่วนก๊าซในบรรยากาศเป็นแบบปัจจุบันด้วยค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งมากเลยครับ สรุปจากการคุยกันวันนี้เนี่ย เห็นชัดเลยว่าโลกเราเป็นดาวเคราะห์ที่แบบมีชีวิตชีวามากๆเลย ไม่เคยหยุดนิ่ง
ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ใช่ครับ ทั้งรูปร่างที่เกิดจากการหมุน พื้นผิวที่ส่วนใหญ่เป็นน้ำ การเคลื่อนไหวใต้เปลือกโลกตลอดเวลา แล้วก็ชั้นบรรยากาศที่เป็นเหมือนเกราะคุ้มภัย
อืม สิ่งเหล่านี้จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ
คือปัจจัยทั้งหมดนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ตำแหน่งที่เหมาะสมมาก ๆ ในระบบสุริยะ ลักษณะทางกายภาพต่าง ๆ ประวัติทางธรณีวิทยา แล้วก็ชั้นบรรยากาศ สนามแม่เหล็กอีก ทุกอย่างมันทำงานเชื่อมโยงกันอย่างเออลงตัวมาก
ทำให้โลกเป็นบ้านที่พิเศษสุดๆ ของเรา
ๆ ใช่ค่ะ เป็นที่เดียวเท่าที่เรารู้จักตอนนี้ ที่เอื้อให้สิ่งมีชีวิตถือกำเนิด แล้วก็มีวิวัฒนาการอันน่าทึ่งแบบนี้ได้
การพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ก็ทำให้มองโลกในมุมใหม่ๆ เยอะเลยนะครับ แต่ฟังแล้วก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะว่าแบบใต้ทะเลลึกๆ หรือว่าใต้เปลือกโลกลงไปอีกเนี่ย มันยังมีอะไรซ่อนอยู่อีกที่เรายังไม่รู้ น่าคิดตามจริงๆ ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้เวลาของ SO SCIENCE มันโคตรจะวิทย์ก็หมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามฟังนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ